คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
มีการพยายามถ่วงการแก้ไขรัฐธรรมนูญพยายามจะส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่ารัฐสภาแห่งนี้รัฐสภาที่มีหน้าที่ออกกฎหมายที่มีหน้าที่แก้กฎหมายนี้นะคะ ดันไปถามศาลรัฐธรรมนูญว่ารัฐสภาแห่งนี้องค์กรออกกฎหมายจะมีอำนาจในการแก้กฎหมายหรือเปล่านะคะเป็นตลกร้ายค่ะท่านประธาน
ตามหลักการประชาธิปไตยระบอบรัฐสภา ยึดหลักสิ่งที่เรียกว่า parliamentary supremacy หรืออำนาจสูงสุดเป็นของรัฐสภา แน่นอนค่ะ มีการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจอธิปไตยสามฝ่าย
ได้แก่ อำนาจบริหาร ผ่านทางรัฐบาลและคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่ในการบริหารประเทศ อำนาจนิติบัญญัติ ผ่านทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีหน้าที่ในการออกกฎหมาย อำนาจตุลาการ ผ่านทางศาลและกระทรวงยุติธรรม มีหน้าที่ตีความกฎหมาย และตัดสินพิจารณาคดี โดยแต่ละฝ่ายสามารถถือสิทธิและปกป้องสิทธิของตนเอง ซึ่งในการบริหารงานของแต่ละอำนาจจะมีความเกี่ยวโยงกัน แต่ไม่ได้ก้าวก่ายกัน ทั้งนี้เป็นเพราะไม่ให้อำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่เหนือกว่า แต่ต้องทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ การถ่วงดุลอำนาจ ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย การปกครองที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน แต่เนื่องจากจำนวนของประชาชนมีมากมาย การจะให้ประชาชนทุกคนมาร่วมกันบริหารประเทศย่อมเป็นไปไม่ได้ ประชาชนจึงต้องแต่งตั้งตัวแทนที่ตนเองเห็นว่าเหมาะสมเข้าไปทำหน้าที่แทน
แต่คำถามก็คือว่า โดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสามารถสั่งให้รัฐสภากระทำหรือไม่กระทำการใดได้ หมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเหนือรัฐสภาหรือไม่